สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมาสอนเรื่องการบวกเลขของชั้นป .4 โดยมีสมาชิกดังนี้นะครับ
นางสาวพิมเสนสุนทรดีค่ะ
สวัสดีครับนายสมพิศสายแก้วครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววราคณาสมบัวค่ะ
ในการสอนนี้เราก็จะอาศัยเกมที่ใช้ในการสอนนะครับแล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่าเรามีอุปกรณ์และวิธีการเล่นยังไง
ก็เราจะมาดูอุปกรณ์ในการเล่นนะคะ อันนี้ก็จะมีแผ่นกระดานที่ใช้สำหรับวางตัวเลข แล้วก็ บัตรตัวเลข อันนี้จะเป็นเลข0ถึงเลข9ซึ่งมี3ชุดนะคะ ในการเล่นแล้วก็แนวนี้เราจะบวกกันให้ได้10แนวนี้บวกกันให้ได้10ตรงนี้ได้10แนวนี้ได้10แนวนี้ได้10ค่ะ ดูวิธีเล่นนะคะ
ก่อนอื่นเราก็จะ นำ บัตรที่เราเขียนหมายเลขไว้มาคว่ำให้หมดเพื่อ <coughs> ที่เราจะ ไม่รู้ว่า มีตัวเลขไหนบ้างแล้วเราก็จะมาเริ่มเล่นเกมกัน
อันนี้เป็นคนเริ่มก่อน ได้เลข6วางตรงไหนก็ได้
เราก็วาง แล้วก็ให้คนต่อมาก็จับเราก็ได้เลข6แล้วก็วาง
ได้เลข0ก็วาง
วางเลย <coughs> วางฝั่งไหนเลข6อ๋อฝั่งนี้
อันนี้เลข9
วางให้ตรงแนว อุ้ย
เลข0อันนี้ยังไม่มีช่องไหนที่บวกกันได้10แล้วก็จับมาอีก ได้เลข7อันนี้นะคะ แนวนี้บวกกันได้10เราก็จะหยิบอันนี้ออกมา แล้วก็จะบวกเป็นคะแนนของเรา
เราก็จะไปเก็บไว้เป็นคะแนนของเรา จากนั้นเราก็เริ่มเล่นต่อ เราก็ได้แล้วแนวนี้บวกกันได้10 6บวก4ได้10เราก็หยิบมาไว้เป็นคะแนนของเรา
นี้7
บวกกันยังไงได้10วะ เสร็จแล้วเราก็ได้แล้ว7บวก3ได้10เราก็หยิบมา แบบนี้
9 ยัง
ดึง ได้อีกแล้ว
เหลือตัวสุดท้ายได้5ก็บวกกันไม่ได้10แล้วต่อไปก็นับคะแนน
ส่วนอันนี้เราก็เอาไปเก็บไว้โดยไม่เกี่ยวกับคะแนนของเราจากนั้นเราก็เอา
ไว้
แต้มที่เราได้มานับคะแนน
นับคะแนนใครได้เยอะสุดก็เป็นผู้ชนะ
ผู้ชนะได้กินไอติมด้วย อะไรนะ จบแล้วเหรอ หลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสรุปความรู้ที่เราได้จากเกมนั่นก็คือวิธีการบวกเลขโดยจะมีอันที่หนึ่งก็คือวิธีการบวกเลขนะครับก็ จะเป็นการบวกเลขใน3ตำแหน่งโดยเราก็จะต้องคิดว่าเราพอเราได้เลขมาเราก็จะวางเลขอะไรตำแหน่งตรงไหน โดย3ตำแหน่งเนี้ยจะต้องบวกกันเราได้10ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนอีกอย่างก็คือการบวกเลขใน2ตำแหน่งให้ได้10อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะต้องบวกกันให้ได้10เช่นตรงนี้6บวก4ได้10ใน3ตำแหน่งก็จะเป็น9 0 1 9บวก0บวก1ก็ได้10ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน5บวก4บวก1ก็ได้10ก็จะเป็นการฝึกบวกเลขโดยเป็นการ จับคู่ ก็อาจจะเป็นการจับคู่นะครับโดยเป็น1กับ9อ๋อ9กับ9กับ1ก็จะทำให้บวกกันได้10เป็นการคิดอย่างนี้6บวก4ได้10 7บวก3ได้10ประมาณนี้นะครับสำหรับ2ตำแหน่ง สำหรับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการฝึกกระบวนการคิด โดยการฝึกสมองคิดในการแก้ปัญหาในการวางตัวเลขในการมองตัวเลขว่าเราจะ วางตรงไหนแล้วเราจะได้10บวกกันเราได้10แต้ม เราจะวางเลขตรงไหน เพื่อที่จะให้ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั้น เวลาที่จับได้เลขมาก็จะทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามวางเลขได้ยากขึ้น มีอะไรอีก กลุ่มของพวกเราก็ จบการนำเสนอวิธีการสอนเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ